โดยทางธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน และพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ โดยประธานผ้าป่าคือ กัลยาณมิตรภริษา ธนภัควิจิตร ออนไลน์จากประเทศออสเตรเลีย ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ คือกัลยาณมิตรวิชยะ และกัลยาณมิตรกมลธร สินธนากุล เจ้าภาพถวายยารักษาโรคคือ กัลยาณมิตรธัญทิพย์ ธนฉัตรถากร และกัลยาณมิตรวัฒนกร จิตรัว ซึ่งผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรอมรรัตน์ แซ่จ้อง ส่วนด้านดอกเตอร์อธิวัฒน์ ธนพัฒน์ธัญโชติค่ะ ก็เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองทุนเผยแผ่ธรรมศึกษา ยังความปลาบปลื้มปิติแก่เจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนในภาคค่ำนะคะ พระภิกษุและคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ปฏิบัติธรรมกลั่นกายใจให้หยุดนิ่ง ตรึกระลึกนึกถึงหลวงปู่ ด้วยใจที่ปิติสุข และจุดประทีปบูชาธรรมเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่ธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่าปลื้มปิติใจนะคะ แล้วก็งดงามมากๆค่ะ ทุกๆดวงประทีปนะคะ ก็จุดขึ้นด้วยความรัก ความเคารพและศรัทธา ในพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ